ขอถ่ายไลฟ์สดเลยนะ เอาเอานั้นเอาเอาเจ๋งๆหน่อย โอ้โหเต็มที่เลยเว้ย โอ้โหเอา ตอนนี้ยืดมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ถึงยัง โอเค วิ่งทุกวันกันไหมจ๊ะไหนสัมภาษณ์หน่อยดิ ฮะ วิ่งบ่อยไหม
บ่อยครับ
ทุกวัน
เกือบทุกวันเลยครับ
เออแล้ว
ก็กระโดด
นะเจอกันนะโอเคเอา คนมาร่วมกวนได้นะ ตรงหน้าห้องน้ำสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราเอ่อแวบมาวันหนึ่งนะ จากพอดีเช้านี้มีมีภารกิจตอนเช้าก็เลยเดี๋ยวค่อยเข้าที่สตงตอนบ่ายนะครับ ก็เช้าที่ถามดูก็ยังไม่ได้พบร่างเพิ่มนะเมื่อวานนี้คงเป็นเรื่องของการเก็บหลักฐานอะไรต่างๆด้วยเดี๋ยวนี้ลุยกันต่อ ก็มาถือแวบมาวิ่งที่ไปจากกิติผมวิ่งแต่ละก็ แต่ก็มาดูนิดนึงเรามี ที่ไปจากกิติเรามีโครงการ ก็เรียกว่าเป็น สวนสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้คนออกกำลังกายเยอะนะเนี่ยทั้งคนไทยคนต่างชาติดีมากเลย เออ เขามีโครงการเรียกว่าเป็น Farmer Market นะ ก็เอาผลิตภัณฑ์เกษตรกร ในกรุงเทพมหานครกรุงเทพมีเกษตรกรเยอะนะไม่ใช่ไม่มีแล้วก็มาทำเป็นตลาดให้พวกเรามาช็อปไม่ต้องไปช็อปถึงฟาร์มเขาไม่ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลาง ก็มาอุดหนุนแม่ค้า ที่นี่เลยนะอยู่ที่สวนเบญจกิตินะที่จอดรถ นะแล้วก็มุมถ้าเกิดหันหน้าเข้าสวนก็อยู่ทางขวามือนะอยู่ใกล้ๆเยื้องกับห้องน้ำนะ มาได้เลยฮะตรงจากฟาร์มเข้าปากเลยใช่ไหม From farm to mouth ไหมเหรออ้าวอธิบายหน่อย บ้านสวนเสรีบ้านเสรีอยู่ไหนจ๊ะ
ค่ะบ้านเสรีค่ะ อยู่บางกะปิหลังรามค่ะหมู่หมู่บ้านเสรีค่ะ
อ๋อทำเองเลย
เรา เราปลูกผักในหมู่บ้านเลยค่ะแล้วก็เป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงคือมีทุกอย่างที่ที่เราปลูกทุกอย่างที่เรากินนะคะแล้วก็จนขยายมาเป็นที่เราได้ออกมาขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
อ๋อ อ๋อ อ๋อดีครับมีมะเขือเทศ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผักเคลโอ้แซนด์วิชก็น่ากินมากเลยนะ
มีแซนด์วิชค่ะแล้วก็มีผักสลัดที่มี edible flower ด้วย
อ๋อมีดอกไม้ด้วยดอกอัญชันเหรอดอกอะไรเนี่ย
ค่ะ ใช่
อ๋อ
อันนี้เป็นดอกพยัคฆ์หมอกกับดอกเดลซี่ค่ะ
อ๋อสวยมากเลยนะ
ค่ะแล้วก็เป็นทูน่ากับน้ำสลัดงาญี่ปุ่น
นี่แหละพวกมาวิ่งต้องกินอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะแล้วก็ ว่าขอแนะนำค่ะอันนี้เป็นน้ำสลัด signature ที่คุณแม่เคยขายอยู่ศูนย์การบินไทย
อ๋อน้ำส น้ำสลัดไหน
เป็นซิก signature ของเราค่ะเป็น olive oil กระเทียมพริกไทยแล้วพริกไทยเราใช้พริกไทยปะเหลียน
อ๋อ ดีเลย
เป็น
พริกไทยเลยนะ
พริกไทยปะเหลียนค่ะเป็นเป็น
ปลาเหลียน
จี ไอ ของจังหวัดพัทพัทลุงอีกค่ะ
อ๋อพัทลุงเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็
แล้วอ่า
อันนี้ก็จะแบบรสชาติเข้มข้นไว้ทานกับสลัดที่มีเนื้อสัตว์ก็ได้ค่ะ
อ๋อดีมากเลย
อันนี้ขายดีค่ะ
ปกติขายอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ในหมู่บ้านเสรีเลยค่ะ
โอ้โหนี่ออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ผักสลัดเราอะค่ะ
ดีเลย
เราก็จะเป็น biological ก็คือเราจะใช้แมลงกับชีวพันธุ์ในการดูแลผัก
อ๋อไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
เราจะไม่ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมะละกอที่ปลูกเองเหรอ
อันนี้เป็นต้นที่บ้านค่ะต้นเดียว
เออน่ารักดีนะ
ค่ะ
หวานไหมนะ
เอาหวานค่ะ แต่ว่าอีกสักสองวันสุก
อ๋อ อ๋อนี่มันพันธุ์อะไรเนี่ย
ฮอลแลนด์ค่ะ ลูกก็จะติ๊กๆอย่างเงี้ย
อ๋อฮอลแลนด์
ใช่ใช่
น่ากินดีนะ
ค่ะ
กินคนละลูกได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเนี่ยผมว่าอันนี้ก็ดีนะ แล้วก็สร้างอาชีพได้แล้วก็
อันนี้ หนูอยากแนะนำ
แนะนำอะไร
อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานค่ะ ที่เป็น
อ๋อหมักมาจากจุลินทรีย์เหรอ
หมักมาละมาจากน้ำมะนาวค่ะเป็นน้ำมะนาวที่เหมือนเขาเรียกเป็น
อ๋อ
cider อะค่ะ
โอเคทำกันเองนะอุตสาหกรรมในครอบครัว
ใช่แล้วก็ใช่ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเราใช้สารธรรมชาติใช้น้ำขี้เถ้าทำ
โอเค อ๋อดีเลย
ตอนนี้ภูมิใจไม่กัดมือเลยค่ะ
จ้ะดีจ้ะในกรุงเทพก็ให้พื้นที่มาออกงานนะทีแล้วออกเดี๋ยวให้ออกทุกสวนเลย จะได้ช่วยกันนะอ่านี่มาจากไหนจ๊ะ
สวัสดีครับ
ทิศอะไรเนี่ย
โอ้ทิศป้อมครับ
ทิศป้อมอยู่
สวนทิศป้อมบางแคครับ
อยู่แถว วิวบางแคนะ
อยู่หลังเดอะมอลล์บางแคครับผม
ทิศป้อมปลูกอะไร
เอ่อปลูกหลายอย่าง
พื้นที่กี่ไร่เนี่ยสวน
เอ่อยี่สิบกว่าไร่ครับ
ยี่สิบไร่เลย
ยี่สิบกว่าไร่หลัง
หลังเดอะมอลล์บางแคนะ
หลังเดอะมอลล์บางแคใช่ครับ
โอ้โห
เอ่อสวนผมสวนทิศป้อมนะฮะก็จะเป็นสวนผักไฮโดรโปนิกครับแล้วก็มีผักพันยอดนะครับเป็นผักอินทรีย์ผักพันยอดนะครับมีสวน
ดีนะ อ๋อ อ๋อ นี่อะไรผักอะไรนี่
สวนใบเตยนี่เป็น green oak red oak ครับเป็นผักสลัดครับ
ครับ อ๋อครับ
นี่เป็น kale
แก้วนะนี่ออกมากี่ไร่ออกมากี่สวนแล้วเนี่ย
kale เออผมผมเคยออก
ออกออกมาหลายงานยัง
ผมเคยออกที่สวนจตุจักรครับ
โอเคดีเลย
แล้วก็สวนลุมพินี
ดีดีดี
ครับ แล้วก็มาที่สวนเบญจกิติ
ก็ดีตรงทางเพราะนักวิ่งก็ชอบสุขภาพอยู่แล้ว
อ่าครับผมแล้วก็เอามาแปรรูปเป็นสลัดผักสลัดโล
อ๋อ โอเค
ลุยสวนเงี้ยครับ แล้วก็มีน้ำผักปั่นครับ
อ๋อ
น้ำผักปั่นฮะ
โอ้เขียวเลยนะ
อ่าน้ำผักปั่นก็จะมีเอาผักจากในสวนเนี่ยแหละครับ
กินไม่ไม่ขมไหมเนี่ย
ไม่ขมครับเราใช้เครื่องปั่นที่มีระบบสุญญากาศนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นผักเลย
เหรอ อ๋อ ขวดหนึ่งก็เหมือนกินผักเป็นกำเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ผักเยอะมากครับ
เออ เหรอ
แล้วที่สวนผมก็จะมีมะริด
เออมะลินี่คืออะไร
มะริดเป็นไม้ป่าโบราณหายากครับ
เหรอ
เนื้อไม้สวยงามต้นใหญ่ครับ
ต้นใหญ่เหรอ เหรอ
สูงประมาณได้ยี่สิบเมตร
แล้วกินยังไงอ่ะ
ทานยังไงก็เนี่ยครับ
อ๋อ
อ่าใช้ช้อนตักเนื้อข้างใน
เออรสชาติเป็นไง
รสชาติก็จะหอมๆมันหวานครับ
นะมะลินะ
มะริดครับเป็นไม้ป่าโบราณหายากเนื้อไม้ลายสวยงาม
โอ้หากินยากนะเนี่ยไม่เคยสวยด้วยสีสวยมากเลย
จริงๆก็ใช้จริง ๆ ใช้เนื้อไม้ครับ
อ๋ออ๋อใช้ไม้มะลิ
ว่า ใช้ใช่ไม้มะริด
ไอ้เพิ่งไม่ตัดไปนะเอาลูกมากินก่อน
อ่าครับผม
โอเค
ก็สวนอยู่บางแคก็หลายอย่างครับ
นี่ผักอะไรบ้างเนี่ย
เป็นผักทานยอดก็มี watercress ชินยูฉ่าย kale
โอเคอ่าไหนลองดูที่มาตรฐานกรุงเทพมหานคร
มาตรฐานกรุงเทพมหานครนะครับเรา
นี่เรามีเราช่วยเศรษฐกิจด้วยนะ
อ่าครับ ผมขอบคุณนโยบายดีๆ
คือถ้าเกิดช่วยกันทำอย่างนี้ก็ดีนะ
ครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจได้สวัสดีจ้ะ
ครับ
นี่อะไร
สวัสดี
ภาษีเจริญขายมะพร้าวเหรอโอ้น่ากินว่ะ
วิสาหกิจชุมชนค่ะ
กำลังหิวน้ำอยู่พอดีวันนี้วิ่งมาแล้วสิบกิโลครึ่ง
ทานได้เลยทานเลยไหมคะ
อ๋อนี่มะพร้าวอะไรจ้ะนี่มะพร้าวอะไรมะพร้าวน้ำหอมเหรอ
มะพร้าวน้ำหอมค่ะจากสวนวิภาษีเจริญ
ตรงไหนจ้ะอยู่ตรงไหนภาษีเจริญ
อยู่ตรงเทิดไทยค่ะ แต่ของเราเป็นกลุ่มค่ะ
อ๋อ
รวมกลุ่มเกษตรกรชื่นชื่นค่ะอะไรในสวนรวมกัน
อ๋อมีหลายต้น พันธุ์เดียวกันหมดเลยนะ
ของเราจะเป็นกลุ่มของรักวิถีภาษีเจริญเป็นวิสาหกิจชุมชน
อ๋อแล้วใช้อะไรเนี่ยนี่คืออะไร
ค่ะ อันนี้น้ำตาลสดจากช่อดอกมะพร้าว
เอ้ยมันสีขาวๆนะน้ำตาลสดเหรอ
จริงๆ สีจริง ๆเขาคือสีสีนี้เนี่ยค่ะ
แล้วไม่ใช่สีน้ำตาลใช่ไหม
ขอขออนุญาตเรียนเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เขาหยดมาเป็นสี
โอ้นี่
สีสีสีนี้เลยค่ะ
อ๋อแล้วก็ใช้รองมาเลย
อ่าอันอันนี้คือสีสดๆเลยเราเราไม่ได้
โอ้น่ากินมากเลย
เราไม่ได้ไป
มาอุดหนุนเกษตรกรนะพวกเราขายถึงกี่โมงวันนี้
ค่ะ
ขายถึงกี่โมงเนี่ย
สิบโมงเช้าค่ะ
สิบโมงเฮ้ยรีบมานะอีกแค่สามชั่วโมงนะ
ตีห้าถึงสิบโมง
ตีห้าถึงสิบโมงเช้านะมาทุกวันนะเนี่ย
ค่ะมาทุกวัน
มีขอชิมหน่อยดินิดเดียว
มาทุกวันอาทิตย์ค่ะ
มีให้ชิมด้วยนะนิดเดียวนะนิดเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นิดเดียวพอนิดเดียว โอเคพอแล้วเออนี่ชิมน้ำตาลสดนะถือโอกาสอะไรหิวน้ำอยู่พอดี
อันนี้เป็นการฟื้นวิถีของภาษีเจริญค่ะ
อืมหอมอ่ะ โอ้หอมมากเลยฮะ
แล้วก็ไม่ได้แต่งสีแต่งกลิ่นใด
เออ
ๆ เลยค่ะ รสชาติธรรมชาติ
ไม่ใส่น้ำตาลนะ
อันนี้คือน้ำตาลที่มาจากช่อช่อดอกมะพร้าวค่ะ
โหอร่อยมากเลย
อันนี้เป็นวิถีพื้นเดิมของภาษีเจริญเลยค่ะ
อืม ขอบคุณมากเลย เอารีบมาตื้อนะมีไม่กี่ขวดเอง อืม ได้เลยครับ
มีกล้วยมีสายบัวด้วย
มีกล้วยด้วยนะไหนบัวโอ้โหต้องไปต้มกะทินะ
ใช่
โอเค ขอบคุณนะครับอ่านี่ผมเองเป็นสปอนเซอร์เอ้ยไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ข้าวจากที่ไหนเนี่ย
เห็ดฟองสวาครับผม
ของสามมาข้าวไม่เผา
ข้าวไม่เผาแปลงนี้ไม่เผาครับผม
ไม่เผายืนยันนะไม่สร้าง พี เอ็มสองจุดห้านะ
ยืนยัน ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เรามีตาของกทมว่าไม่เผานะ
ครับผม
ก็
หอมปรุงแล้วหอมอร่อยครับผม
อร่อยไหมมีกี่มีกี่พันเนี่ย
อร่อย มีข้าวหอมมะลิกับข้าวขอสี่สามครับผม
อ๋อโอเคดีเลยครับ
ครับผมมีข้าวเหนียวปิ้งเลยนะครับ
โอ้ข้าวเหนียวปิ้งเว้ยน่ากินเว้ย
อันนี้เป็นฟักทองขนมฟักทองไส้ไอ้มะพร้าวครับเป็นเกษตรกร
อ๋อ
เขตหนองจอกครับผมอ่า
อ๋อโอเคมา
ช่วงนี้ฟักทองกำลังออกครับผม
ครับดีเลยครับ
ครับผม
อันนี้อะไร
ฮะอันนี้เป็นข้าวหมากครับผม
โอ้ข้าวหมากผิดกฎหมายไหมเนี่ยฮะ
อ๋อไม่ครับท่าน
ฮะ
ฮะ
ข้าวหมากนี่ก็ไปแอลกอฮอล์หน่อย
คือนิดหน่อยครับ เป็นคือมันเป็นพวก
อ่าโอ้ของกินเยอะเลย
อ่าเป็นโปรไบโอติกอะครับ
มาเลยครับพวกเรามาอุดหนุนเอ้ยคนเริ่มมาเยอะแล้วเว้ยเอา ดีมาเลย ไม่ต้องวิ่งแล้วซื้อของกินดีกว่า ใช่ไหมเออ
ท่านลองชิมดู
เออกล้วยปิ้งมา
ฟักทองหน่อยไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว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 มาซื้ออุดหนุน ฝรั่งกิมจู
นี่ค่ะนี่ค่ะมันพันปี
โอ้น่ากินนะ
อันโน้นอกล่องแก้วขมิ้น
อ่ะเดี๋ยวทำถามเห็ดก่อน
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนจ๊ะเนี่ยฮะ
ฟาร์มเห็ดบางนาค่ะ
อยู่ตรงไหนจ๊ะ
อยู่ซอยราชันสิบเอ็ดค่ะ
อ๋อทำเห็ดนางฟ้าเหรอ
ใช่ค่ะ เห็ดนางฟ้าภูฐานปลูกเองนะคะ สดหวานกรอบอร่อยค่ะ
อ๋อ มาไกลจากภูฐานเลยเหรอ แล้วทำอะไรกินได้จ๊ะ
เอาไปผัดโหระพาได้ผัดไข่ได้นะคะ หรือเอาไปนึ่งกินกับปลาได้อร่อยมาก
อ๋อ อ๋อนี่เหรอเหมือนกันถุงใหญ่ถุงเล็ก
เหมือนกันค่ะ อันนี้ถุงใหญ่ครึ่งโลหกสิบบาท
โอ้ไม่แพงเลยนะหกสิบบาท
อันนี้ถุงเล็กสองขีดครึ่งสามสิบบาทค่ะ
โอ้ดีครับแล้วนี่อะไร
อันนี้เป็นข้าวเกรียบเห็ดค่ะ
เขาเก็บเห็ดนะ
อันนี้ถุงหนึ่งสามห้าสามถุงร้อยค่ะ
นี่ทำด้วยวิธีอะไร
อันนี้ทำด้วยก็คือเอาไปเอาไปทอดค่ะ
ทอดหรืออบ อ๋อ
ผสมกับแป้งข้าวเจ้าค่ะ
อ๋อครับน่าทานมาก
อร่อยมากนะคะ ละลายในปากเลยค่ะ
โอเค เอาเลยจ้ะ อ้าว สวนนี้อยู่ไหนอ้าว
อยู่หนองแขมครับครับอยู่หนองแขมครับ
น้องแถม ปลูกอะไรบ้างสวนนี้สวัสดีครับแม่
มีฝรั่งครับ มีมะม่วง แล้วก็
ฝรั่งไส้แดงเป็นไง
ไส้แดงจะเป็นของโรตี
นี่ฝรั่งห่อเนี่ยที่เขาบอกฝรั่งห่อฝรั่งห่อเนี่ย
ใช่ครับ
คือต้องห่อไว้พอเกิดมาก็ห่อ
ใช่ครับ ถ้าไม่ห่อ
กันแมลงเหรอ
กันแมงวันทองกันเป็นหนอนครับ
อ๋อ น่ากินมาก
ถ้าถ้าเราถ้าเราไม่ห่อมันจะเสีย
อ๋อนี่ก็ดูทุกห่อก็เริ่มห่อไว้เลย
ใช่ครับ
โอ้โหสวยเลยนะ น่ากินเลย อ้าวไม่มียาฆ่าแมลงใช่ไหม
ไม่มีครับปลอดสารครับ
โอ้ปลอดสารสารเคมีใช่ไหมแต่มีสารอาหารนะอืม
ปลอดสารเคมีครับ มีครับ
โอเค
ที่บ้านทำปุ๋ยชีวภาพใช้เองค่ะ
ฝรั่งวิตามินซีสูงครับ
อ๋อดีจะหมักเองอันนี้มะม่วงอะไรเนี่ย
อันนี้อกล่องครับ
ไม่ลูกมันเล็กจังอ่ะ หวาน
หวานครับ
เนอะ
เพราะเราเก็บแก่จากต้น
โอเค นี่อยู่ในกรุงเทพนี่นะสวน
อยู่กรุงเทพครับ อยู่หนองแขมครับส่วน
เออเอามาช่วยอุดหนุนเกษตรกรตัวจริงหน่อย
ครับผมขอบคุณครับ
ฝรั่งกิมจูนี่ฝรั่งจากเกาหลีเหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่อ้าวกิมจูเหมือนกิมจิป่ะไม่ใช่
ไม่ไม่เหมือนครับ อันนี้กิมจูก็เป็นฝรั่งกิมจิเป็นผักดองครับ
<laughs> ใช่แต่ชื่อเหมือนเกาหลีไง
ครับผม
ฝรั่งจากไหนเนี่ย
หนองแขมเหมือนกันครับ
อันไหนอร่อยกว่าไส้แดงกับกิมจู
อยู่ที่คนชอบครับ
อ๋อ
หวานทั้งคู่หวานกรอบแต่ถ้าอันนี้จะหวานกรอบมากกว่า
อ๋อดีครับเอา มาช่วยอุดหนุนหน่อยพวกเรา
ครับผม
เอาเอา
ช่วยให้เกษตรกรอยู่ได้ ดีเลยโอ้โหซื้ออะไรเยอะแยะเนี่ย นี่วิ่งยังเนี่ย
อ๋อมาวิ่งเอ่อทุกอาทิตย์อยู่แล้วค่ะไม่ได้วิ่งงานค่ะ
อ๋องานอ๋อดีเลยครับ อ๋อมาอุดหนุนหน่อย
ค่ะ
กินข้าวหมากด้วยเหรอ กินเป็นป่ะ
ลองดูค่ะกินเป็นค่ะ
เหรอ ระวังเมานะ
ไม่เมาเขาบอกว่ากินแล้วไม่ต้องกินน้ำค่ะ
เมาไหม อ้าวทำไมอ่ะ
ถ้ากินน้ำแล้วจะเหมือนสาโทค่ะ
อ๋อ
แล้วจะเมา
อ๋ออย่างนี้ต้องห้ามกินน้ำทั้งวันเลย
อันนี้เท่าไหร่คะ
เออน่ารักดีอ่ะพวกเรามาช่วยกันนะครับอันนี้อร่อยมากเลยนะเนี่ยเออเดี๋ยวจะชิมทุกอย่างทุกร้านเลย
นะครับขออนุญาต
โอเคมาอุดช่วยกันอุดหนุนหน่อย
ผมขอ
เกษตรกรอยู่ได้ครับเกษตรกร
อนุญาตเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยครับ
อ้าวเดี๋ยวไปซื้อนะ
อ่าน้ำผักปั่น
โหจะกินหมดไหมเนี่ย อันนี้คือน้ำปั่นใช่ไหม
น้ำผักปั่นครับก็จะมี
ผักอะไรบ้างเนี่ยผักเคลเหรอ
มันจะมีมี kale มีจินจูฉ่ายมี watercress ครับ
มันไม่ขมใช่ไหม
มี green oak ไม่ขมครับไอแอปเปิลกับสับปะรดครับ
นะ
อ่าก็จะทานง่ายครับ
อืมมันไม่ใช่น้ำเนี่ยมันเป็น
ผักครับมันเป็นเนื้อผักเลยใช่ฮะเป็นผักปั่น
ผักเลย
ก็คือปั่นละเอียดยิบเลยโดยใช้เครื่องสูญญากาศดึงกลิ่นออกครับทำให้กลิ่นผัก
อืม อ้าวกินดึงทำไมเราก็อร่อยนะกินแล้วรู้สึกว่ามีพลังเลย
น้อย
healthy
เพราะบางท่านเขากลิ่นผักมันจะฉุนไงฮะทีนี้เราเราช่วยดึงกลิ่นผักออก
อืม ทั้งวันนี้ไม่ต้องกินผักแล้ว
อ่าครับก็ก็
ดีฮะอร่อยดีครับสดชื่นดูกินแล้ว รู้สึกว่า healthy เลย
ครับ
ไม่เหม็นไม่เหม็นเขียวผักนะ
ใช่ครับเพราะว่าเราเราใช้ตัวช่วยดึงกลิ่นผักออก
โอเค ดีละพรุ่งนี้สบายละพรุ่งนี้เช้าสบายแน่กินไปขวดนึงเนี่ย
ไม่เหม็นเขียวครับทานง่ายครับ เป็นสูตรปรับสมดุล
สวัสดีครับโอ้ดีทาซื้ออะไรแซนด์วิชเหรอ วิ่งเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับผม
โอเคเอาเลยมาช่วยอุดหนุนหน่อยเออดีจ้ะอ้าว โหร้านนี้ก็ดีอ้าวทุกคนนะช่วยกัน นี่แหละ
ลองข้าวหมากไหมคะ
ไม่ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวต้องขับรถจ้ะ เมาเปล่าวะ โอเคอ้าว ขายดีๆทุกคนนะขอขอให้ขายหมดจะไม่ต้องแบกกลับบ้าน เดี๋ยวให้คนมาช่วยกันอุดหนุนขอบคุณนะอันนี้อยู่กทมป่ะ
อยู่บางแคครับอยู่หลังเดอะมอลล์บางแคครับ
มาอ๋อนี่คือฟ้าแล้วแล้วเจ้าที่กทมไปไหนอ่ะอ้าวเจ้าที่กทมอยู่ไหน คนนี้ป่ะไม่ใช่
ไม่
อ้าวมามามาขายกันเองเลยเนี่ย
<laughs> มามา
ไม่มีเจ้าที่มาดูแลเลยเหรอ
ครับ
ได้ครับโอเคนะเดี๋ยวลาทุกคนกันนะเอาพวกเรามาช่วยกันแวะมาอุดหนุนหน่อยเกษตรก้รตัวจริง
เย ด้วยครับนโยบายจากท่านผู้ว่านะครับ
นี่แหละ อนาคตนะใช่แล้ว
เกษตรกรตัวจริงมาขายเองครับปลูกเองขายเองครับ
ไม่ต้องมีผ่านคนกลางขายเองนะช่วยกันมาช่วยกันอุดหนุน
ครับผมขอบคุณครับ
เกษตรกรตัวจริงสุขภาพดีกินแล้วน้ำผักอร่อยมากน้ำตาลสดที่กินทุกร้านเลย เดี๋ยวขอให้
น้ำเก๊กฮวยก็อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
หวานอร่อยค่ะ
กำลังดีใช่ไหม
ชื่นใจค่ะ
ชื่นใจนะอ๋อนี่นักวิ่งมาเป็นเซนเตอร์เองเดี๋ยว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 
ขนมพาวขออนุญาตได้ไหมฮะ
โอเคอ่ะ โอเคครับขอบคุณนะ โอเคอ่ะใครมีอยากจะให้ปรับปรุงอะไรคอมเมนต์มาได้ยังอ่านไม่ทันนะเดี๋ยวดูให้ โอเคไปแล้วครับเดี๋ยวจะต้องไปงานแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปที่ตึกสวนงอแล้วจะรายงานให้ทราบอีกทีนะ โอเคมาอุดหนุนนะครับสวนเบญจกิตินะที่จอดรถฝั่งขวามือใกล้ห้องน้ำ ขายถึงสิบโมงรีบมาก่อนหมดสวัสดีครับ